เธอนั้นก็กำลังจัดเตรียมข้าวของเข้ามาเก็บไว้ในบ้านแต่ในระหว่างนั้นก็ได้มีข้อความส่งเข้ามาในเครื่องเธอ คือในระหว่างที่เธอกำลังจะเก็บของเข้ามาในบ้านทางหัวหน้างานก็ได้ส่งข้อความเข้ามาหาเธอ ก่อนที่เธอนั้นจะมาคุยงานกับทางหัวหน้าผ่าน video conference เพื่อคุยงานกันเพราะว่าเธอนั้นได้ขอลาพักร้อนหลายวัน เพื่อเธอนั้นจะได้มีเวลาจัดของในบ้านหลังใหม่ที่เธอเพิ่งย้ายเข้ามาหลังจากที่เธอได้คุยธุระเรื่องงานเสร็จแล้ว สักพักก็ได้มีคนเดินเข้ามาหาเธอสองคนส่วนคนหนึ่งนั้นจะเป็นผู้นำชุมชนส่วนอีกคนจะเป็นคุณลุงที่อยู่บ้านติดกันได้นำพืชผักสวนครัวที่คุณลุงนั้นได้ปลูกไว้กินเองนำมาแบ่งให้กับเธอเพื่อเป็นการต้อนรับ พอถึงตอนเย็นเธอนั้นก็ได้ออกมาหาทานข้าวที่ร้านหน้าปากทางเข้าหมู่บ้านก่อนที่เธอนั้นจะมาเจอผู้นำชุมชนกับคุณลุงคนเมื่อเช้ากำลังนั่งทานข้าวกันอยู่ส่วนทางผู้นำชุมชนก็ได้เรียกให้เธอนั้นมานั่งกินข้าวด้วยกัน พอหลังจากนั้นทางผู้นำชุมชนก็ได้แนะนำเธอให้กับทุกคนได้ทำความรู้จักกันเพราะว่าเธอนั้นเพิ่งได้ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ในชุมชนแห่งนี้ เช้าวันถัดมาเธอนั้นก็ได้มาคุยงานกับทางหัวหน้างานตั้งแต่เช้าเพราะเหลือเวลาอีกสองวันกว่าเธอจะกลับเข้าไปทำงาน พอตกเย็นเธอนั้นก็กำลังจะออกไปทำธุระข้างนอกแต่ในระหว่างนั้นทางหัวหน้าชุมชนก็ได้เดินตรวจตาดูความเรียบร้อยผ่านมาทางนี้พอดีก่อนที่จะอาสาเดินไปส่งเธอที่ปากทางตรงป้ายรถเมล์เช้าวันถัดมาเธอนั้นก็ได้บอกให้หัวหน้าขับรถมารับเธอที่ศาลานั่งรอรถที่ปากทางเข้าชุมชน แต่สุดท้ายเธอก็ถึงกับเซอร์ไพรส์ตัวเองเพราะจู่ๆผู้นำชุมชนก็ได้โผล่มาแล้วที่สำคัญผู้นำชุมชนและหัวหน้าของเธอเป็นคนรู้จักกัน
誰の。